เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งและเหรียญ ครุฑ อันนี้จะเป็นครุฑครุฑครุฑสิบบาทสองสีค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งอ่ะสภาพนี้ป้านาให้แปดสิบบาทที่ป้านาบอกว่ารับหกสิบถึงแปดสิบป้านาก็ต้องดูสภาพนะคะอันนี้ไม่ไม่ถือว่าบิ่นนะคะใช้ได้ก็อ่า ให้โอ้แต่ผิวไม่ดีละแต่ไม่เป็นไรให้แปดสิบบาทเท่ากันนะคะ ครุฑสิบบาทสองสีแปดสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งแปดสิบบาท จากเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนนะคะเหรียญ เหรียญสิบบาท ปีสองห้าสี่หนึ่งป้านารับหนึ่งร้อยบาท และเหรียญครุฑป้านาก็รับหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ด้วยความที่ สภาวะแบบนี้นะคะรับไว้หนึ่งร้อยบาทขาย คนอื่นเขาก็ขายกันหนึ่งร้อยบาทเหรียญนี้คนอื่นบางคนเขาขายไม่ถึงร้อยณปัจจุบันนี้นะคะป้านาจึงต้องปรับลดลงมาเหลือแปดสิบบาทเพื่อที่จะไปขายร้อยหนึ่งบ้าง เก้าสิบห้าบาทบ้าง เก้าสิบบาทบ้างแล้วแต่แล้วแล้วส่วนมากเจอมาเหรียญบุบเหรียญไม่สวยงั้นขายไม่ได้เลยเข้าเนื้อเลยนะคะค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านารับซื้อเหรียญละ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านารับซื้อเหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาท เหรียญครุฑสิบบาทสองสีป้านารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท สิบบาทสองสีป้านารับซื้ออยู่สองวาระนะคะครุฑกับเอเปกค่ะเหรียญละแปดสิบบาทวาระที่ระลึกเอเปกกับครุฑนะคะรับสิบบาทสองสีรับสองวาระแล้วก็ สิบบาทพศนะคะก็จะรับมีเดี๋ยวก็ สามหนึ่ง สิบบาทสองห้าสามหนึ่งรับห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันนี่หมายถึงเหรียญผ่านใช้เหรียญเก่าอะนะคะเหรียญผ่านใช้ระบบหมุนเวียนแบบนี้ ให้ห้าร้อยบาทส่วนเหรียญใหม่ที่ไม่ผ่านใช้เลยเป็น ยู เอ็น ซี ให้หนึ่งพันบาทค่ะ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับเออสองห้าสามหนึ่งสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งรับที่ หนึ่ง สามหนึ่งรับที่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะคะเหรียญครุฑสิบบาทสองสีจะรับอยู่สองวาระ เอเปกกับ ครุฑเหรียญละแปดสิบบาทอันนี้ยังบอกไม่จบ สิบบาทสองสีสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพันสี่หนึ่งหกสิบถึงแปดสิบ สิบบาทปีสองห้าสี่สอง รับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาท สิบบาทปีสองห้า สี่สามรับสิบห้าบาทสิบบาทปีสองห้าห้าสามรับสิบห้าบาทค่ะตามนี้เลยนะคะพศที่ป้านารับซื้อหลักๆค่ะ